สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกมาดูกันนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาพามาดู ทุเรียนพันธุ์นกหยิบและ
นก
นกกระจิบ เม็ดในยายปางนะครับมันคือคนละตัวกันนะ หลายท่านนะครับสนใจบอกว่านกหยิบกับนกกระจิบเนี่ย มันอันเดียวกันหรือเปล่านะบางคนเขาก็บอกว่านกกระจิบจันทร์ก็เป็นนกหยิบอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยววันนี้มาไข ไขประเด็นนิดนึงว่ามันเป็นคนละพันธุ์นะเมื่อกี้ผมไลฟ์ไปแล้วนะครับผมขอไลฟ์รอบสองเพราะว่าผมต้องการคลิปวิดีโอไลฟ์นี้นะครับมาทำวิดีโอใส่ในช่อง YouTube Channel ของเราให้เพื่อนสมาชิกดูนะ เดี๋ยวติดตามกันครับรอกันนิดนึงรอกันนิดนึงนะครับ สองลูกนี้นะครับเช่นเดิมนะครับมาจากสวนจันทวิสูตรนะครับคุณรัตน์นะครับเป็นระยะสุกหล่น สองลูกนี้เป็นระยะสุกหล่นเลยครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง กับอีกไลฟ์หนึ่งของเรานะ ผมแวบๆให้ทุกท่านดูนะครับสองลูกนั้นพันธุ์ทุเรียนสายน้ำผึ้งนะ นี่ เอาไว้รอเรียบร้อยก่อนค่อยรีวิว
เพราะพันธุ์น้ำผึ้งมันต้องไหลขึ้นหน่อยฮะ
อ่าเดี๋ยวรอให้มันแบบเจ๋งๆหน่อยแล้วกันมารีวิวกัน
แน่นอน
ให้รสชาติมันเต็มเต็มอิ่มของเขานะครับ แต่ณตอนนี้นะครับมีสองลูกนี้ที่ จากสวนจันทวิสูตรนะครับจากที่กระทิงนะไปเอามา ก่อนหน้านี้เรารีวิวไปแล้วนะครับ สามารถดูไลฟ์ได้นะแต่ไลฟ์นี้ผมขอไลฟ์เพิ่มอีกหนึ่งไลฟ์เป็นไลฟ์แยกออกมานะครับ ระหว่าง นกกระจิบ กับนกหยิบนะ แต่ผมโดนพวกสมาชิกติงมาเยอะนะบอกว่าอย่าให้เรียกนกกระจิบนะอย่าให้เรียก อย่าให้เรียกเม็ดนายปางมากกว่าหรือพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะแต่ที่ผมเรียกอย่างนี้มีเหตุผลเดียวนะครับเพราะว่า ประชากรพี่น้องชาวรับประทานทุเรียนของเรานะครับส่วนใหญ่จะรู้จักชื่อนี้ นะครับผมก็ต้องบอกว่าชื่อนี้ คือเม็ดนายปางนกกระจิบ แต่บางคนเขาจะบอกว่านกกระจิบเนี่ยคือนกหยิบ ซึ่งมันคนละตัวกันนะครับนกหยิบเนี่ยเป็นพันธุ์จันทบุรีแท้ๆเลยนะครับ ให้ดูนิดหนึ่งลูกนี้อาจจะเล็กนิดนึงนะ
นี่มันลูกเล็กหางมัน
เพราะว่า หางมันเป็นระยะสุกหล่นทั้งคู่ วันนี้จะได้มาให้ทุกท่าน ดูเพื่อความเข้าใจนะว่ามันคือคนละพันธุ์กัน
แป๊กเขาเรียกหางหรือเราเรียกป๊อกแป๊กเนี่ย
อ่ามันมันคนละพันธุ์กันนะครับให้ดูกันชัดๆแบบนี้นะ
หรือดูเนื้อครับเนื้อก็ต่างกันเยอะ
เนื้อต่างกันแยะหลังๆเนี่ยก็เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็จะเรียก หันกลับมาเรียกให้มันเป็นเม็ดนายปางซะนะครับเพื่อการความสับสนนะแต่ก็มีหลายเพื่อนสมาชิกหลายคนที่ ซื้อพันธุ์กับเราแล้วหาพันธุ์นกกระจิบนะผมก็เลยจะต้องบอกว่าเออนี่พันธุ์นกกระจิบมันคือพันธุ์นี้ มันไม่ใช่พันธุ์นกหยิบนะนกหยิบมันมีมาดั้งเดิมอยู่แล้วถ้าคุณจะ คุณไปปลูกเนี่ยใบที่มันใบปลูกของคุณมันเป็นใบลอนๆเนี่ยมันเป็นนกหยิบแน่นอนแหละ เพราะว่าแต่ก่อนต้องบอกว่านกกระจิบมันไม่มีมันเป็นทุเรียนโบราณที่ ต้องบอกว่ามันสาบสูญไปแล้วนะครับถ้าถ้าในทางที่เขารู้กันตอนนี้นะ แล้ว ทางมีการตั้งชื่อใหม่นะครับมีการตั้งชื่อใหม่ เป็น เขาก็เลยฮิตไงแบบมีสื่อมาทำข่าวมากมายนะครับ ว่านกกระจิบนกกระจิบลูกมันเล็กเล็กๆมากเลยนะ ทางผู้ค้าพันธุ์หลายๆคนก็ไม่เคยได้ยินนะสมัย สองสามปีที่แล้วนะครับก็จะมาบอกว่าพันธุ์นกหยิบอ๋อนกกระจิบแล้วก็นกหยิบไง จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เขาจะบอกกลายเป็นนกกระจิบจันทร์นะจริงๆเนี่ยนกมันคือนกหยิบหอยออีบอหยิบนะครับนกหยิบจากสวพนะอ่าลูกนี้ เจ้าของสายพันธุ์ยังอยู่นะแล้วแต่ลูกนี้ เพื่อความเข้าใจนะครับถ้าผมถ้าผมเรียกว่านกกระจิบขอให้ผมเข้าใจว่าผมไม่ได้ เรียกให้มันหลงนะผมเรียกตาม ที่คนรู้จักนะครับคนรู้จักสมัยใหม่แต่พยายามนะพยายามชี้แจงนะพยายามชี้แจง เดี๋ยวเรามารีวิวกันกับเพื่อนสมาชิกห้าสิบสองท่านตอนนี้นะ ดูจากหนามให้นิดนึงนะเนี่ยไม่เหมือนกันนะนี่ดูสีดูนะเนี่ยเรียกหมอนเขียว
หมอนเขียวนะนกหยิบ
ถ้าคุณได้เคยได้ยินว่าเรียกหมอนเขียวเนี่ยคือพันธุ์นี้แหละนกหยิบ
ตรงนี้ก็หอยมันหมอน
อ่าเหมือนหมอนนะเนี่ยมันหนามที่กว่า
น้ำถี่
หนามที่กว่าเนี่ย
ตัวเล็กกว่า
คุณดูสีก็รู้แล้วเนี่ยลูกมันสีไม่เหมือนกันเห็นไหม
อ่ะอันนี้สีจะนั่นกว่า
เอาน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนี่
อันนี้หนามจะสั้นกว่าอันนี้หนามยาวหนามแหลมกว่า
ครับผม ให้ดูสีใกล้ๆนะสีต่างกันชัดเจนนะครับสองสายพันธุ์นี้ ก็คืนนี้มา วี เอส กันครับมาปะทะกันระหว่างนกกระจิบกับนกหยิบผมขออนุญาตเรียกนกกระจิบนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ไม่มีใครติงผมนะอ่านกกระจิบกับนกหยิบนะครับหรือเม็ดในยายปางมาเรามาไลฟ์กันครับ เอาพันธุ์ไหนก่อนดีครับ
เอา เอานกกระจิบก่อน
อ่าแล้วก็จิบก่อนก็คือเม็ดในยายปางลูกนี้นะครับ เอากันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม กระทุ้งตูดแตกเลยไหมเพราะว่ามันสุกหล่น ลูกนี้นะทั้งสองลูกนะครับมาจากสวนจันทวิสูตรนะครับ ต้องบอกว่าคุณรัฐให้มานะครับไม่ลูกนี้ไม่ได้ซื้อมานะ <coughs> ไปที่สวนไป ไปเอาหนามดำออกซี่มานะครับที่ไลฟ์ก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้คุณรัฐก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พัน นกกระจิบไม่ได้ปางมานะครับแล้วก็ให้นกหยิบมาแล้วก็ให้ หลงลับแลหลงลับแลมาโอ้โหสีดูสีดูสี สีจี๊ดอีกแล้วผมบอกได้เลยระยะสุกหล่นของ
เอาคาเปลือกไว้
วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อน
นี่มันเหลืองเข้ม
โอ้
คาเปลือกไว้สองลูกเลย
ดูดู top form มากผมบอกได้เลยว่าปีนี้คุณรัฐ ทำทุเรียนได้แบบ
เขาฟอร์มอะไรปีละ
top form มาหลายปีแต่ปีนี้ผมแบบโอ้โหว้าวอ่ะว้าวจริงว้าวจริง เดี๋ยวเราเอาเอาวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายประกบคู่กันนะครับเมื่อทำรูปภาพนะครับเดี๋ยวถ่ายเดี่ยวไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราผ่าลูกนี้อีกลูกหนึ่งครับเป็นพันนกหยิบนะครับ เพื่อ ให้ทุกท่านเห็นให้ทุกท่านเห็นนะครับใกล้กันแล้วเดี๋ยวเอารูปมาไปเทียบกัน <coughs> ทำเป็นโพสต์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสีสวยจริงๆนี่ผมให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นไงครับ เดี๋ยวต่อไปนี่คือพันธุ์นกหยิบ พันธุ์นกหยิบนี่ครับ <coughs> เป็นพันธุ์กลุ่มส่งออกของจันทบุรีอยู่แล้วนะครับ คุณปลูกพันธุ์นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจริงๆลูกมันใหญ่กว่านี้เยอะนะผมบอกได้เลยอันนี้คือ
มันใหญ่ครับอันนี้มัน
อันนี้เป็นออกแนวหางหน่อยแล้วนะ
นี่ก็เป็นปอกแป๊ก
อ่าเป็นหางหน่อยแล้วนะเป็นปอกแป๊กนิดนึงนะครับแต่เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วนะครับเรา กินกันถล่มทลายอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ถ้าแบบเป็นเกรดส่งออกเขารู้เขาต้องแบบสวยไงเกรดส่งออกนะครับเขารู้จะสวย น้ำหนักใหญ่น้ำหนักได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของรสชาติสีเนื้อและสายพันธุ์ความเป็นมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองดูว่ายังไงดี
ทรงปรับเสียง
<laughs> เป็นทรงที่เรียกว่าเป็นเป็ดมากอ่าเป็นเป็ดมากเป็นแบบโค้งๆนิดนึงนะ
เป็นปอกแป๊กปอกแป๊ก
อ่าพยายามจะพยายามจะแกะออกมาให้ได้ประมาณเนี้ย
ปอกแป๊ก อืม
เพื่อเอามาเทียบภาพนะลุงหมูก็เลยเล็งอยู่นะครับว่าจะได้ ท่าไหนดีท่าไหนดี
ปอกแป๊ก
ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ดูกันในไลฟ์นี้ไลฟ์ที่สองของวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ที่ผมไม่ทำรวมไลฟ์เมื่อกี้คือผมต้องการแยกให้มันเป็น ไลฟ์คลิปวิดีโอนะครับ ระหว่างปะทะกันทั้งสองสายพันธุ์เพื่อทุกคนจะได้ดูสองสายพันธุ์นี้มันคนละตัว คนละตัว จริงๆก็จะเริ่มจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับอ่า สีจะเข้มกว่านะ สีจะเข้มกว่า เดี๋ยวแกะให้สวยนิดนึงครับรอรอ
อืม
หมอนเขียวหมอนเขียว
สีเข้ม
ใครๆก็เรียกหมอนเขียวนะครับถ้าเขาจะเรียกเขาเรียกว่า เอ่อขนาดนามขนาดนามนะครับแต่ชื่อพันธุ์คือนกหยิบนะ ดูกันครับตรงนี้มีไหม
โอ้ไม่มี
อันนี้มีป่ะครับ
มีมีมี
ไม่แต่นี้ครับอันนี้มี
มันย้ายมันย้าย ย้ายมาอย่างนี้
อ่าเดี๋ยว ย้ายให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ อ่าสวยงามนิดนึงนะครับผม
เลี้ยวมาก
ย้ายย้ายย้าย
อ่า
ย้ายภูย้ายภู
ตรงนี้ให้ดูครับเม็ดในยายปางนะครับ นกหยิบเดี๋ยวเดี๋ยวลุงหมูวางอันนี้ก่อน
เดี๋ยวย้ายก่อนย้าย
เดี๋ยวพูมาประกบนิดหนึ่ง นะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรออีกลูกหนึ่ง สีต่างกันชัดเจนนะสีต่างกันชัดเจนนะครับอ่า แต่ต้องบอกว่าเม็ดในอันนี้สีจี๊ดมากนะผมบอกได้เลยนะ
เม็ดในถึงจะเข้มกว่า
อ่ามาดูกันครับมาดูกัน หมดละ นะครับเดี๋ยวประกบแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับผม อ่า
นี่ครับ
อ่าถ่ายรูปนิดนึงครับ หมุนหมุนนิดนึงครับหมุนนิดนึงหมุนนิดนึงนะครับ หมุนกลับด้านนิดนึงอ่าไม่เอาเอาปลายไปทางนู้นปลายไปทางนู้น หมุนนี่เลยครับหมุนนี่เลยอ่านี่ก็ได้นี่ก็ได้
ยังไงแน่ยังไงแน่
ยังไงก็ได้ครับ
ยังไงแน่เอาให้แน่สักทาง
อ่า
อืม
เดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายรูปนิดนึงนะครับอ่าใกล้ๆกันแบบนี้นะ
อ่านี่คือนกหยิบนี่คือนกกระจิบ
ครับผมอ่าลูกหมูถ่ายคู่ลูกหมูนิดนึง
จับขั้ว จับขั้วนก
อ่าจับขึ้นมานิดนึงครับ
จับขั้วกันอะ
พวกคณะเนื้อหลุดอะไรเนื้อมันแกะ
หนัง
อ่านี้นะครับ
เป็นจ้าจ้า จ้า
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันมาชิมกันนะครับ ไลฟ์สดนี่มันจะต้องแบบเรียลไทม์อย่างเงี้ยครับ นกหยิบ นกกระจิบไม่ได้ยาปาง แล้วแต่นะครับ ลูกเขาใหญ่กว่าเนอะอ่าลูกนี้เดี๋ยวชิมเลยครับหมูชิมเลยไม่ต้องไม่ต้องลงครับชิมเลย
จิบนกหยิบลูกใหญ่ครับ อ่า
ชิมในนี้เลยชิมในนี้เลยครับผมชิมนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มจาก นกหยิบสุกหล่นนะสุกหล่นนะบอกได้เลยว่าสุกหล่นนี่แห้งมากจากสวนจันทพิสูจน์นะครับ ดูซังดูอะไรของมันนะครับสีสวยมาก นี่ นี่นะครับ อือหือ อร่อยอ่ะ อร่อยแบบอร่อยกว่าเดิมเยอะมากอร่อยแบบ อร่อยกว่าอร่อยแบบ
อืม
อร่อยกว่าปกติอ่ะ อร่อยกว่าปกติ
อืมมันงอมมันสุกเต็มที่อ่ะ
อืม
มันแก่เต็มที่อ่ะอร่อยแต่ที่มันจะกินฟินมากเลยอืม
แห้งด้วยผมบอกเลยเลย
ไม่แห้งเลย
อืม
หอม นี่จะมีรสหอมเยอะ
นกหยิบเหรอครับผมผมบอกได้เลยว่าคุณปลูกได้เลยนะ
สะใจ อยู่ปากกระดัง ปากอร่อยจริง
<laughs>
ของเปอร์เซ็นต์ได้เลยอร่อย
อืม
อืม
ผมบอกว่าวันนี้
อร่อยจริงนะดูเลย
มัน มันสุกเกินร้อยอ่ะ แล้วมันมันแห้งอย่างเงี้ยคุณดูดิสุก สุกหล่นนะแห้งอย่างเงี้ยคุณดูว่าความแห้งดิเห็นไหม คุณเห็นอะไรไหมเห็นความแห้งของมันไหม
อื
เนี่ย
ม
แห้งร่อนมากอ่ะ เดี๋ยวเราผมขอชิม
นกหยิบนกกระจิบแม่นายปาง
นกกระจิบ นกกระจิบมั่งนะไม่ได้ยาปางนะนี่นะครับ จากสวนจันทพิสูจน์ดูนะครับนี่เป็นไง
ลงวันที่ให้ข้อมูล
ขอชิมนิดนึงนะครับ
อืมเนื้อทั้งนั้นเลย
ทุเรียนกิน
โอ้โห อันนี้ยิ่งเนียนละมุนเลย
อืมนี่เนื้อละเอียดเป็นนกกระจิบเป็นนก
อืม
ไม่บอกไปหน้าเพจหมดแล้ว
หยิบ
เนื้อละเอียดเนื้อละเอียด
ละเอียดกว่าเหนียวกว่า
หวานนะ
เจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย
แล้วก็จิบอ่ะ
อืมนกกระจิบเนื้อมันจะละเอียดกว่าเหนียวกว่าหวานเจี๊ยบเลย
เส้นใหญ่น้อย
อืม
มีเส้นใหญ่กับเส้นใหญ่น้อย
อืม อืม
สะใจอ่ะผมบอกเลยว่า
หมูอร่อย
คุณกินทุเรียนเปอร์เซ็นต์เนี้ยคุณสะใจถ้าคุณเป็นคนกินระยะ
อร่อยอ่ะ
ร้อนเนี่ยหน้าร้อนเนี่ย
เหมือนอย่างนี้ได้นะ
อืม โอ้ น้ำตาลขึ้นจะยอมแล้ว <laughs> มัน
หยุดไม่ได้
มันหยุดไม่ได้จริงๆคือมันอร่อยจริงๆผมบอกมันอร่อยจริง
อืม
เนี่ยผมจะให้ดูนี่นะผมจะไปดูเนี่ย นี่นะ ดูดิ
ไม่ต้องดูดนิ้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้
เป็นไง
ออกจาก
อันนี้คือระยะสุกหล่นนะโอ้โห
อืม
ดูดิครับลุงหมูว่าไงครับ
เยี่ยม
หืม
อืม
บุญช่วงหัวดาวสองคน
คือมัน รสชาติมันเต็มที่มากอ่ะ
พอมีความสุขมากเลย
โอ้
รสชาติมันเต็มที่มากๆอ่ะผมบอกเลยว่า รสชาติมันเกินร้อยอ่ะรสชาติมันเกินร้อยคือแบบมันเป็นสุกสุกหล่นอ่ะ
อืม วันนี้ หวานจัด หวานเจี๊ยบเลย
อืม ถ้าคุณอยากได้รสชาติอย่างนี้นะครับ
อ๋อต้องถ่ายยายนอนอยู่
คุณปลูกได้เลยผมบอกได้เลยแล้วคุณกินระยะสุกหล่นแบบเนี้ย
ลากตรงลาก
โคตรฟินอ่ะ โคตรฟินอ่ะผมบอกได้เลยมันไม่ใช่ทุเรียนตัดนะมันคือทุเรียนสุกหล่นแล้วดูความสุกหล่นของมันดิ
เลือกให้เลือก
มันแห้งแบบเนี้ยแล้วมันร่อนดีมากเลยนี่คือสุกหล่นนะ ผมไม่เอามาให้ทุกท่านดูเนี่ยแล้วลูกนี้ผมขอบคุณคุณรัฐ จันทิสุดมากเลยนะว่าให้มาเลยนะให้มากินฟรีๆนะ ผมก็เลยมารีวิวเลยนะว่าโอ้โหผมพูดจริงว่าผมไม่ได้อวยกันเลยนะ มันโคตรอร่อยจริงๆอ่ะ ก็สองสายพันธุ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นนกหยิบไม่ว่าจะเป็นนกกระจิบไม่ในปางนี่นะครับเรามีสายพันธุ์จำหน่ายนะครับ ก็คลิปนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนการผู้คนจะได้รู้ว่าสองสายพันธุ์สองสายพันธุ์นี้มันไม่เหมือนกัน นะครับแล้วขอบคุณคุณรัฐที่ให้ลูกมานะครับและถ้าใครสนใจสองสายพันธุ์นี้เรามีต้นพันธุ์จำหน่าย
มีต้นจำหน่าย
ลุงหมูฝากบอกเบอร์นิดนึงครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าครับ
เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีผมบอกเลยเลยว่า วันนี้เราโคตรฟิน สวัสดีครับ